นะครับกับครูนอกกรอบพันหายากนะครับ วันนี้นะครับจะพานักเรียนนะครับไปทดลองนะครับ น้ำอัดลมบินได้ นะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมกันนะครับ ในการทดลองนี้นะครับ จะบินหรือจะร่วงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์ฝาก subscribe นะครับ ข้างล่างนี้แล้วฝากแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเดี๋ยวไปดูนะครับนะครับ นักเรียนก็พร้อมแล้วนะครับ ซึ่งการทดลองครั้งนี้นะครับ จะมีนะครับน้ำอัดลมนะครับ สปอนเซอร์เข้าได้แล้วนะครับน้ำอัดลมนี้นะครับ แล้วก็แก๊สนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแก๊สนะครับ ใส่แก้วนะครับ แล้วก็เอาใส่ในน้ำอัดลมนี้นะครับ ดูว่ามันจะ ขึ้นได้จริงไหม ตามที่เขาทดลองกันนะครับ เดี๋ยวลองลองดูนะครับ ฝากเตือนเด็ก ๆ นะครับ นักเรียนนะครับ น้องๆนะครับ อย่าไปทำเองกันที่บ้านนะครับ ต้อง ดูแลจากผู้ใหญ่ผู้ปกครองด้วยนะครับ จะแอบไปเล่นนะครับมามาอันตรายนะครับ อ่ะไปดูกันครับ อันนี้ก็น้ำอัดลมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแก๊สเนี่ยใส่ในแก้วนะครับ แล้วก็เทแก๊สเนี่ยลงในน้ำอัดลมแล้วดูว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะของจริงนะครับเนี่ย ของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอม นะครับ อ่ะเหมยถือไว้แม่พูดดิเออ อุ้ยยังเต้ยังไม่ได้
เอาอะ
ทำไมมันเป็นน้ำวะ
กินอะไรบ่ฮู้
น้ำมาแล้วมาเลย
อืมกิน
อะไรนิดนึง
โอ้เรียน
เดี๋ยวละจะได้ละอีกอันอีก
กลิ่นฮีเลียม
เอาให้เต้พอ เอาเต้เอาละมา อันนี้นะครับได้แล้วนะครับ เต้เต้มานะ
เอ้ยกูเล่นมันก็พี่เต้
อันนี้แก๊สนะครับได้แล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวทีนะ
ถอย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 
อ่าถอยนะครับ
ครั้งแรก
เยอะนะพี่ อุ้ยแต่ว่ามันเย็นมากเลย เต้ออกเต้ก่อนออกเต้
แก้วดิพี่เย็น
แก้วจะเป็นน้ำแข็งแล้ว
เฮ้ยลูก
แก้วเป็นน้ำแข็งแล้วอะ
หมดแก้วเลยพี่
อ่ะพร้อมสาม สองหนึ่ง
ไอ้สุดเสียง
เฮ้ย
เพื่อแค่ชิ้นเดียว
ไอ้ไข่มาตอนไหนเนี่ย
แตก
ดมยังไงมีกลิ่นทุเรียน
ไอ้อ้วกได้นะพี่
ทุเรียน
ปล่อยนะเว้ยแตกบัว
ว้า
ไม่ใช่ไม้ทำนี้
ไอ้เต้เปิดเองทำอย่างนี้เลยหรือว่ายังไงคะ
ยิงเยอะ
พลิกลงเลยพลิกปั๊บปล่อยเลย
ยิงเยอะยิงพี่
พลิกปุ๊บแล้วก็ปล่อยเลยเหรอคะ
อ่าพลิกแล้วปล่อยเลยเงี้ย
นี่กระป๋องแก๊สนี่กี่บาท
ไม่ตาเรานี่จ้ะ
กินพี่กิน
กิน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 
โยเนี่ยมึกเปิดเนาะ
กิน
ผมรับหน้าที่
กินเลย
นะเออไอ้น่าเอาแก้วมาไอ้เก้า
อ่า
แบ่งกันกินแบ่งกันกิน
มือสั่นนั่นน่ะ
สั่น
มันเย็น
ได้ยัง
เฮ้ยกาโคตรเยอะเลยครับถึง
ได้แล้ว
อีกนิดนึง
กับหนาวเลยทีเดียว
เต้ติดนะเว้ย
พอแล้วพอแล้ว
มามาใครทดลองเร็ว
เนี่ย
โอ้เย็นว่ะ เหมือนน้ำแข็ง
นะครับจะเต็ม
โอ้โห
น้ำแข็งเกาะ
เออ
น้ำแข็งเกาะ
อีกครับเดี๋ยวมันลดอยู่นะครับ
เกือบหมดขวด
ไปแล้วโอ้น้ำแข็งขึ้นเลย
เทอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้น้ำแข็ง
ครับกินเยอะกว่านี้ครับกินเยอะกว่านี้ครับโอ้น้ำแข็งขึ้นตรงนั้นน่ะดูดิ
เย็นเย็นเย็น
ไอ้เต้เทหกหมดเลย
ใจเย็น
เฮ้ย
เย็นน่ะ
เสียดายก็เลียดิไหม
เงาอ่ะ
ขวดแข็งหมดเลยอะ
อะไร
ครับ
สาม สอง หนึ่ง ครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์ฝาก subscribe นะครับฝากแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทดลองต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบายครับ